ตอบคำถามนะครับขอบคุณในคำถามนะครับที่ถามว่าหลังจากให้นมบุตรไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามา ทำผ่าตัดยกกระชับอย่างเดียวเนี่ยขนาดของเต้านม จะเล็กลงจะลดลงด้วยไหมอันนี้นะครับขึ้นกับ2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกเนี่ยต้องดูพื้นฐานเดิมครับว่าเมื่อให้นมเสร็จแล้วเต้านมของเราเนี่ยเป็นลักษณะที่เต้านมเนี่ย ฝ่อหรือว่าเหี่ยวลงเยอะขนาดเล็กลงเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ดีกรีของความหย่อนคล้อยเนี่ยเป็นดีกรีประมาณไหนนะครับในการยกกระชับเนี่ยมันมีหลายเทคนิคนะครับคร่าวๆคือส่วนใหญ่ที่มาทำเนี่ย แบบแรกคือยกกระชับแค่รอบปานนมความหย่อนคล้อยไม่เยอะนะครับเป็นแผลที่รอยต่อระหว่างปานนมกับสีของ สีปานนมกับตัวเนื้อเต้านมถ้าเทคนิคนั้นเนี่ยตัวเนื้อเต้านมเนี่ยไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับจากที่เป็นอยู่จาก condition จากขนาดที่มาหาหมอนะครับแต่ถ้าหากว่า ความหย่อนคล้อยเนี่ยมันเยอะมากจนต้องยกกระชับเป็นรูปตัวที จะมีเนื้อโซนที่อยู่ใต้ราวนมเนี่ยที่จะต้องถูกลดออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ลดเนื้อช่วงที่อยู่ตรงบริเวณใต้ราวนมเนี่ยโอกาสที่จะคล้อยใหม่เนี่ยมันจะไวมากเลยนะครับแต่ถ้าหากว่า พื้นฐานเดิมหลังจากให้นมแล้ว เต้านมเนี่ยมีขนาดใหญ่อยู่นะครับมันก็จะไม่ได้แตกต่างไปกว่าเดิมมากโดยเฉพาะถ้าหากว่าเรายกกระชับแค่รอบปานนมอันนี้ขนาดแทบจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่ามายกกระชับเป็นตัวทีเนี่ยแน่นอนครับในหลักการเนี่ยก็จะต้องเอาเนื้อช่วงขอบล่างเนี่ยของบริเวณใต้ราวนมเนี่ยออกด้วยนะครับขนาดก็จะเล็กลงนิดหน่อยแต่ถ้าหากว่าเทียบกับของเดิมที่มีเต้านมอยู่เยอะนะครับแล้วเราเอาออกไปส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นเต้านมที่เล็กนะครับ ก็หวังว่าคงตอบคำถามนะครับสรุปว่าจะขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักนะครับก็คือพื้นฐานเนื้อเดิมตอนที่มาหาหมอเนี่ยว่าจะเป็นคนที่เนื้อน้อยผอมบางหรือว่าจะเป็นคนที่เนื้อเยอะอยู่หนานะครับอีกกรณีคือความหย่อนคล้อยเนี่ยว่าอยู่ในดีกรีไหนทำเทคนิคไหนนะครับ